อนดึก อืม ถั่วพูสดๆ เห็นไหมคะ ไข่เจียวค่ะข้าวไข่เจียวแล้วก็ มี น้ำพริกว่าอืม อร่อยสุดยอดไปเลย เห็นไหมคะ ไข่เจียวค่ะข้าวไข่เจียวแล้วก็ มี น้ำพริก นี่เลยค่ะ หมูอยู่หน่อยนึงค่ะก็จะกินแค่นี้ทำไงได้ล่ะคะ มาหิวตอนดึกค่ะ ฉ่ำๆกับไข่เจียว อืม นี่ก็มีอ่านี่มีถั่วพูค่ะถั่วพูอยู่หน่อยนึง ขออีกคำแล้วกัน นี่เลยค่ะ น้ำพริกว่าอืม อร่อยสุดยอดไปเลย อืม นี่ค่ะ ข้าวไข่เจียว คลุกกับ น้ำพริก เห็นไหมคะ ไข่เจียวค่ะข้าวไข่เจียวแล้วก็ มี น้ำพริกชิมแล้วไข่เจียว รอบดึกเป็นยังไง ว้าว อืม นี่ค่ะ ข้าวไข่เจียว คลุกกับ น้ำพริกฉ่ำๆกับไข่เจียว อืม หยุดไม่อยู่ค่ะ หยุดไม่อยู่ตอนดึก อืม ถั่วพูสดๆ สุดยอดค่ะ ทำไงได้ ไปนอนกลางวันแล้วตื่นมาหิวต่อว่าอืม อร่อยสุดยอดไปเลย ก็มีอ่านี่มีถั่วพูค่ะถั่วพูอยู่หน่อยนึง นี่ค่ะตรงนี้เลยเห็นไหม มีไข่เจียวแล้วต้องมีน้ำพริกค่ะเห็นป่ะคะ น้ำพริกคลุกกับไข่เจียวกับข้าวนี่บอกเลย นี่ค่ะตรงนี้เลยเห็นไหม มีไข่เจียวแล้วต้องมีน้ำพริกค่ะเห็นป่ะคะ น้ำพริกคลุกกับไข่เจียวกับข้าวนี่บอกเลยช่ำๆกับไข่เจียว อืม อืม นี่เลยค่ะ อืม ขออีกคำแล้วกัน นี่เลยค่ะ น้ำพริกว่าอืม อร่อยสุดยอดไปเลย ว่าอืม อร่อยสุดยอดไปเลย เห็นไหมคะ ไข่เจียวค่ะข้าวไข่เจียวแล้วก็ มี น้ำพริก หมูอยู่หน่อยนึงค่ะก็จะกินแค่นี้ทำไงได้ล่ะคะ มาหิวตอนดึกค่ะ นี่ค่ะตรงนี้เลยเห็นไหม มีไข่เจียวแล้วต้องมีน้ำพริกค่ะเห็นป่ะคะ น้ำพริกคลุกกับไข่เจียวกับข้าวนี่บอกเลย อืม อร่อยมากเลยค่ะ หยุดไม่อยู่ค่ะ หยุดไม่อยู่ อืม นี่ค่ะ ข้าวไข่เจียว คลุกกับ น้ำพริก สุดยอดค่ะ ทำไงได้ ไปนอนกลางวันแล้วตื่นมาหิวต่อ ชิมแล้วไข่เจียว รอบดึกเป็นยังไง ว้าว ขออีกคำแล้วกัน นี่เลยค่ะ น้ำพริก อร่อยมากเลยค่ะ นี่ค่ะตรงนี้เลยเห็นไหม มีไข่เจียวแล้วต้องมีน้ำพริกค่ะเห็นป่ะคะ น้ำพริกคลุกกับไข่เจียวกับข้าวนี่บอกเลย นี่ค่ะตรงนี้เลยเห็นไหม มีไข่เจียวแล้วต้องมีน้ำพริกค่ะเห็นป่ะคะ น้ำพริกคลุกกับไข่เจียวกับข้าวนี่บอกเลย อืม นี่ค่ะ ข้าวไข่เจียว คลุกกับ น้ำพริก หยุดไม่อยู่ค่ะ หยุดไม่อยู่ หมูอยู่หน่อยนึงค่ะก็จะกินแค่นี้ทำไงได้ล่ะคะ มาหิวตอนดึกค่ะ หยุดไม่อยู่ค่ะ หยุดไม่อยู่ นี่ค่ะตรงนี้เลยเห็นไหม มีไข่เจียวแล้วต้องมีน้ำพริกค่ะเห็นป่ะคะ น้ำพริกคลุกกับไข่เจียวกับข้าวนี่บอกเลยชิมแล้วไข่เจียว รอบดึกเป็นยังไง ว้าว หมูอยู่หน่อยนึงค่ะก็จะกินแค่นี้ทำไงได้ล่ะคะ มาหิวตอนดึกค่ะ สุดยอดค่ะ ทำไงได้ ไปนอนกลางวันแล้วตื่นมาหิวตอน เห็นไหมคะ ไข่เจียวค่ะข้าวไข่เจียวแล้วก็ มี น้ำพริก นี่เลยค่ะ ชิมแล้วไข่เจียว รอบดึกเป็นยังไง ว้าว ตอนดึก อืม ถั่วพูสดๆ อืม อร่อยมากเลยค่ะ ตอนดึก อืม ถั่วพูสดๆ ขออีกคำแล้วกัน นี่เลยค่ะ น้ำพริกสุดยอดค่ะ ทำไงได้ ไปนอนกลางวันแล้วตื่นมาหิวต่อ นี่ก็มีอ่านี่มีถั่วพูค่ะถั่วพูอยู่หน่อยนึง